แต่ละเกม
แต่เซเนียลเซเนียลเข้าห้องเวทอะไรเซเนียลเข้าห้องเวท
เออ ทีนี้เอาของเวทไอ้เหี้ย
เกมซ่องอะไร เกมซ่องอะไร เกมซ่องเกมซ่องโวยพัก
โอ้ย ตีรถดาวชัดๆเลยไอ้เหี้ยแม่ง
ไอยาแล้วก็ไอยาฟอร์เรนแล้วก็นั่นแหละไอยาฟอร์เรนแล้วก็ ให้มันลดเพิ่มเคนอะ จำให้ไม่ต้องกลัวหรอกว่าเออโอเคนี่ว่าพี่เคนเออ ฟอร์เรนมันก็นานๆที่จะเจอคนเล่นเป็นแต่ถ้าเจอเล่นเป็นจริงๆก็เออ นั่นแหละ
เจ็บอะ
ไอ้เหี้ยลำไปเถอะ
เฮ้ยมึงแย่งโตโร่กู แย่งโตโร่กู
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
มึงแย่งโตโร่
เอาหยิบแก๊กนะพี่จ๊อบ
แย่งโตโร่กูได้ยังไง
ว่าอะไรสู้โตโร่ได้ มุก
ไอ้มุกไงให้
ไอ้เหี้ยเล่นคุณเล่นลิงกูไม่ได้เดินเลยนะพี่จ๊อบอ๋อเหี้ยกำลังจะมาให้คนช้างมัน
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
มันต้องเอา fighter ฟาร์มอะ เกมเนี้ย งั้นเข้าไม่ได้แน่
ไม่เอาเอา carry พี่ผมไปเล่นหรอก fighter อะดูตัวไว้กัน ไม่เล่นหรอกพี่ fighter อะไม่เล่น carry เลยแหละ
น่ะ carry โดนเอนโซแน่ โดนฟอร์เรนด้วย
แน่ โอ้
เฮ้ยแต่ละตัวไอ้เฮ้ย
มึงจะจะไปแข่ง มึงจะไปแข่งโปลี่กันเรื่องไงวะยู่ได้วะมึงมานี่ดิ รอดไหมเนี่ย ไหนวะ อ๋อนี่เจอ แอนโรด
เหลืออีกสิบวินาที
มันเหนื่อยไหมพี่จ๊อบผมพี่พี่ไม่ต้องมาท่อนในใจแล้วคงก็เหนื่อยเหมือนกัน เหนื่อยตั้งแต่ฟังเกมที่แล้วแล้ว ทีมมันจะทีมมันจะสู้ทีมแล้วพี่จ๊อบ ขึ้นทีล่างพวกอีกอะ พี่จ๊อบว่าเกมเนี้ยไม่มีเมธพี่ว่าไหวไหม
เอลสู่กลางเหรอ
พี่จ๊อบ
อืม
น่าใช่อะน่าน่าจะไม่ฟอร์เลยน่าจะโอมา
ออกมากลางเนี่ย
จะโอมากลาง
ดูทรงน่าจะเอลสู่กลางมากกว่า
เดี๋ยวทำไมกูไม่หยิบหายาเปล่าวะ ไม่ได้ไม่ได้ทำไมพวกไม่หยิบหายาวะ คิดอะไรได้ตอนนี้เนี่ย
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
แล้วยิบฮีโร่ที่โคตรพ่อโคตรแม่เล่นเกมเกิดมา เฮ้ยเดี๋ยว
ได้ครับได้ครับ
ไอเนี่ยโอมาโลม โอมาโลม โอมาโลม โอมาโลมแล้วอะไรเอ๊ะ ออฟ
เฮ้ย ฟอร์เรนกลางว่ะ
โอ้ยมันจะทำให้กูปวดโอ้ยถึงไรเกม เอลซ่าครับ
ฟอร์เรนกลางว่ะ
โอ้ย
กลับบ้านก่อน <laughs> โดนเยอะไอ้สัตว์
ฟังผมนะฟอร์เรนกลางเอลซูออฟพี่ พี่ พี่จ๊อบพี่จ๊อบเอานะฟอร์เรนฟอร์เรนกลาง สู้ออฟ
เออ อะไรกันครับเนี่ย
อะไรเนี่ย พี่ปิ้วปิ้วปิ้วเดี๋ยวมันเวียงไปแล้ว โอ้ยชีวิตกูเจออะไรมาไม่มากไม่หมายเยอะ
<laughs> ยกเว้นป่าจะโดนด่า
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ขอมแล้วมันเขาปลาแล้วเอ้าหน้ามันได้บูกูด้วย สู้สู้มุกสู้สู้มุก เฮ้ยมึงจะปาว่าวใส่น้องมุกกูได้ไงมึงปาว่าวใส่น้องมุกกูได้ไง อือหือเอาบูเอาบูคืนมาได้นี่เอาเกี่ยเมฆกูไปแล้วเอ้ย ไม่เป็นไรข้ามมา
โอ้ย
ตอนที่สี่เอ้ยครับพี่โม เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยย่านกูพังแล้ว แปดวีได้ป่ะรอแปดวีได้ป่ะรอแปดวีรอรอรอ
โอ้มาเยอะเลยอ่ะ
เฮียเดี๋ยวเดี๋ยว
มาเยอะเลยอ่ะ
วัวใครอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวโคตร
มาเยอะเลยอ่ะ
โคตรใครอ่ะ
มาเยอะเลยอ่ะมาเยอะเลยอ่ะ อืมยังรอดอยู่
ที่ได้กันดอย
ยังรอดอยู่ รอดได้ยังไงยังไม่รู้เลยเฮียเมื่อกี้
ตายดิพี่
ไอสัตว์รอดได้ไงไม่รู้อยู่กลางวง
พี่พี่เป็นแท้งนะผมเป็นแครี่นะพี่จอบเกมเนี่ยอย่าลืมนะ พ่ออะไรกันย่อรองเท้ากันซีซีเอ้ยมึงย่อก็สะท้อนกันนะ
ออกล้างแล้วกันตอนนี้ไอ้ซีซีเยอะเหลือเกิน ทั้งออมาทั้งไอ้นี่ มึงมามึงมา มึงมา มึงมา
ตัวสู้ไม่แม่นเลย
มุกกลับมุกกลับ มุกโอ้โห
อะไรเจอซ่องเจอทิปเปิลเจอเจอคนพ่อคนแม่สตันนี่มุก มุกมุกฟังนะขึ้นขี่เสร็จอะขึ้นจอกเกาะเลยนะ ขี่ขี่นั้นเสร็จอะ ถ้ารอในก้อนเลย
เดินไม่ออก
ได้มันเดินไม่ออก
มัน มันยังไม่มีล้างไงมุกใจเย็น
พวกก็เลยบอกให้พี่จ๊อบกด พวกเลยบอกให้พี่จ๊อบพวกก็เลยบอกให้พี่จ๊อบกดช้ามึงไง
มาแล้วมาแล้ว
เลยบอกพี่จ๊อบกดช้ามึงไงแล้วออกลายอีกอัน มาเจอนั่งแตกเลยไหมเนี่ย ล้างสิ
เอานะเอานะเอานะมันอยู่ในป่าขวาเนี่ยระวังด้วย
เพื่อย้อนออกเอง โบ๊ะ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 
หายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออก
หมดทีม
โอ้โหแม่งดุเดือดเหลือเกินไอ้ซัด แม่งเอ้ย เยอะจริงๆโอ้โห
ไม่ไม่ได้เดินนี่
กดล้างกันไม่ทันเลยทีเดียว
ไม่ได้เดินอ่ะมันไม่ได้เดินอ่ะ โอ้ยยังไม่เล่นแล้วฟางอยู่แล้วงอนแล้ว
เฮ้ย ทั้งดึงทั้งผลักไอ้เหี้ยทั้งดัน
ไม่พักมันไม่มีมันมีดึงอย่างเดียวแต่มันสตันลอยเยอะ มาคุยกับผมนะผมฟาร์มเอ้ยเหี้ยอะไรวะ มาคุยกับผมนะผมฟาร์มเดียวแล้วนะไม่ต้องมาคุยกับผมนะไม่ต้องมาคุยกับผมด้วย ฟาร์มเดียวแล้ว
Your team has destroyed a tower.
มุกโดนอีกแล้ว มุกโดนอีกแล้วมุกโดนอีกแล้ว มุกโดนอีกแล้ว
เจอบ้าชีกูมึงเจอบ้าชีกูออกยังไม่ตาย
เฮ้ย
โอ
มุก้มุกอยู่ยากอะตาเนี้ย
ฟิกเกอร์ ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์
มังกรมังกร
จะเดินเข้าใกล้พุ่มมุก ไอ้ฟ้าชีมีข้องกัน ไอ้ฟ้าชีมีข้องกันผมพูดแค่นี้เลยผมอยากให้ฟ้าชีมีข้องกัน อืม มีหวยแล้ว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มันล้าง
ล้างไปแล้ว
Your team has destroyed a tower.
เอ้ย ไว้มันนะล้าง
Enemy ultimate.
หวยเลย หวยเลยเอ้ยมันมันจะคุยป้อม
หนีไปหนีไปมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
โตขึ้นไปเนี่ยไปดิ ฟาร์มด้วยกลับไปฟาร์มด้วย
โอ้โหกูปล่อย skill จนมันไอ้นี่หมดไปแล้วเนี่ย
เหี้ยเลย
มานาหมดแล้วเนี่ยกูเนี่ย
มาดาแล้ว
เออ โอ้โหรัว skill เลยได้ครับได้ครับเกมหน้าแยกกันเข้าเองนะ
เจอปัญญาอ่อนครับเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ย เออ
โอ้ดีมึงเจอย่านกูมึงเจอย่านกู เป็นไงบ้างปัญญาอ่อนเจอปัญญาอ่อนเป็นไงบ้าง
โอ้โห
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ยกู
สู้นะ
สู้ชีวิตจริงๆกูเนี่ยมาไอ้สัตว์ <laughs> สู้ชีวิตเหลือเกิน เออ
มาดิมึงมามึงมามึงมาเอาเอาเวียงมางี้เอาเอาเวียงมางี้
มาดิมึงมาดิไอ้เหี้ยมีอีกไหม มีอีกไหม
เอาเวียงมางี้
มีอีกไหม
เอาเวียงมางี้
ฟอร์เรนมึงมามึงมาฟอร์เรนมึงมา เออใครเป็นเหี้ยอะไรสัตว์ฟอร์เรนเหรอ แม่งเอ้ยกูยังอยู่กูยังไม่ตายเหี้ย มึงรู้จักเปล่า arduin เพื่อนตายเนี่ยฮะ เพื่อนตายหาหมด arduin ยังอยู่
จะแต่อาจเพื่อนตัวพี่จ๊อบ
ฮะ
ไปเดี๋ยว เจอฟักชีกู ซึ่งมันจะไม่ค่อยมี damage
มึงมามึงมา กลับก่อนไหม ล้าง
ก็ไปฟาร์มด้วย
กลับก่อนไหม
มัน
กลับก่อนไหมมานากูหมดแล้วเนี่ย
มัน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 
ไม่เปิดโอกาสให้กูกลับบ้างเหรอ
กันคนเดียว
An ally has been defeated.
กลับไปกลับไปกลับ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 ไปกลับไปกลับ
ไอ้ โอ้โหเปิดโอกาสกูกลับบ้านบ้างเถอะ ชนสองไฟหนักๆเลยเนี่ย เฮ้ย arduin มันก็ได้อยู่นะ damage ก็มีเนาะทีม to damage เนาะ
ปลารอดมานะพี่จ๊อบ แก้ว
กูยังอยู่กูยังอยู่ <laughs> ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย เกมเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ปิ้ว
โอ้ย เกมเหี้ยอะไรวะเกมเนี้ยไอ้สัส
เก็บละลายแทงไม่รู้จักอ่ะ
โอ้ยอะไรกันวะ
เก็บละลายแทงไม่รู้จักอ่ะ
โอ้ย เหนื่อยจังเว้ยมาอีกแล้ว เฮ้ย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 ไม่มีอะไรช่วยนะ
เอ้ย โอ้ยโอ้ยลอยลอยโอ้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 ย
กูไม่ให้กลับกูไม่ให้กลับเลือดกูเด้งกูไม่ให้กลับกูไม่ให้กลับ กูไม่ให้กลับ
ซอยมุก
อ้าวไอ้เหี้ยไปนู่นแล้ว
มุกโดนพี่จ๊อบมุกโดน
กันอยู่กันอยู่ กูไปไหนวะเนี่ย เลือดท่วมจอไปไอ้เหี้ยมาไอ้สัส ไอ้เหี้ย โอ้โห
เกมล่ะ เอ๊ะมันยิงฟองนานจะตายนะพี่จ๊อบ
นี่ถล่มภูเขาเผากระท่อมหมดแล้วกูเนี่ยฮะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มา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 
มาหยานมาจัดไปจัดมัน
มามาดิมาดิมาดิซอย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 
มามามา ถล่มภูเขาเผากระท่อมกันมาเรา เอาไงฟอเรน ฮะ อยากเจอรักใหม่เหรอฟอเรนฮะ เอาฮะ
มาดิมาดิมาดิ
มึงมามึงมา
อือหือหือหือขอหน่อย
ตายห้าไปดิมั่วกันดีจะเกินดิเฮียเกมเนี้ยไอ้สัส
ปัญญาอ่อนไอ้พวกปัญญาอ่อนไอ้พวกปัญญาอ่อนไอ้พวกปัญญาอ่อน
โอ้โหไอ้เฮียอยากเหนื่อย เฮ้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกตีคอนเทนต์ใช่ไหม
พรุ่ง เออพรุ่งนี้รอดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ โอ้โห ไอ้สู้ชีวิตชิบหายเลย โอ้ย โอ้ย เอ็ม วี พี ด้วย
มุกเป็นไงมุก
โอ้ย เจอกันดั้มกู
อันดับหนึ่งกูว่าใช้แน่ๆเลย
เจอกันดั้มกู
อันดับหนึ่งผมว่าใช้แน่ๆเลยจะบอกนะว่าใช้
อะไรวะ
อันดับหนึ่ง
อะไรอ่ะ
พี่จำอันดับหนึ่งด้วยนะ
เออ
เนี่ย damage เยอะสุดด้วย damage เยอะสุด
เป็นไงโคตรโหดแต่กูบอกเลย
เฮีย